สำหรับใครที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากดาว รายได้จากสตรีม หรือว่ารายได้จาก Reels นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เพื่อตั้งค่าบัญชีรับเงินนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันดีกว่านะคะว่าทำยังไงบ้างนะคะเขาเริ่มต้นนะคะ เราก็กรอกชื่อนามสกุล แนะนำให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ที่อยู่ไปนะคะ ช่องหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนี้ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนนะคะอ้อกรอกอีเมลด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้ากรอกบัญชีธนาคารนะคะ แล้วก็คลิกลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเองนะคะ เลือกประเทศของธนาคารเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเราเจ้าของบัญชีนะคะ จากนั้นเราก็ไปหา Swift Code ของธนาคารที่เรากรอกเข้าไปนะคะ อย่างอันนี้ขิมใช้ของไทยพาณิชย์ขิมก็มา search Google หา Swift Code ไทยพาณิชย์นะคะ ได้แล้วเราก็ Copy ไปวางเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีธนาคารนะคะเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วกดลิงก์วิธีการชำระเงินค่ะ เขาก็จะให้เราเพิ่มข้อมูลภาษีเข้าไปนะคะ เราก็กด next ไปเลยค่ะ อันแรกเขาจะถามว่าเรากรอกภาษีในนามบุคคลหรือว่าธุรกิจเราก็เลือกบุคคล ต่อมาเขาถามว่าเราเป็นคนอเมริกันหรือเปล่า เราก็ตอบ no นะคะ แล้วข้อล่างเขาก็ถามว่าเรารับเงินแทนคนอื่นหรือเปล่า เราก็ตอบ no นะคะ เสร็จแล้วกด next ถัดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะหน้านี้นะคะให้เราเลือกประเทศที่เราอาศัยอยู่นะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะ ก็ติ๊กตามนี้เลยนะคะว่าเราไม่ใช่คนอเมริกัน แล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้ในอเมริกานะคะ หน้านี้เขาก็จะขึ้นที่อยู่มาให้เราตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบถูกต้องแล้วก็กด next หน้านี้เขาก็จะถามว่าจะให้ส่งจดหมายแจ้งรายได้มาที่ที่อยู่เดียวกับที่เรากรอกที่อยู่ปัจจุบันหรือเปล่า ถ้าเป็นที่อยู่เดียวกันเราก็กด next ถัดไปละค่ะ ข้อนี้ก็ติ๊ก 0% ไปนะคะ เราไม่ได้สร้างรายได้ในอเมริกา แล้วก็ติ๊กถูกกดยอมรับเงื่อนไขของเขานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ติ๊กยินยอมนะคะ แล้วก็กรอกชื่อของเรานะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ชื่อนามสกุล เสร็จแล้วกด next นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะมีเอกสารมาให้เราดูนะคะว่าแบบฟอร์มที่เรากรอกไปเป็นยังไง เราก็กดยืนยันแล้วก็กด done ก็เป็นการเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครทำไม่ทันกดบันทึกรายการโปรดไว้เพื่อกลับมาดูได้อีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่อยากสนับสนุนให้ขิมทำคลิปดีๆต่อไปแบบนี้ก็ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้ขิมได้นะคะ เรามาเรียนรู้ Reels ไปด้วยกันกับคิมมี่ค่ะ